สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมกับใครๆก็เข้าครัวอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ผมจะมาทำเครปสตรอเบอรี่แบบคลาสสิกสไตล์นะครับทำเองที่บ้านง่ายๆนะครับผมเคย โชว์วิธีการทำแป้งเครปหรือว่าเครป batter เอาไว้แล้วนะครับวันนี้เราจะใช้เจ้าตัวนั้นแหละที่ผมเคยโชว์ไปเนี่ยเอามาทำเป็นเครปสตรอเบอรี่กันนะครับส่วนผสมมีอะไรบ้างมาดูกันเลยโอเคครับคุณผู้ชมอย่างแรกนะครับก็คือมีแป้งเครปหรือว่าเครป batter นะครับที่เราเตรียมเอาไว้นะครับวิธีทำไปดูได้ในคลิปของเราที่บอกไว้นะครับเครปแป้งเครปนะครับผมมีครีมนะครับมีสตรอเบอรี่มีน้ำตาลไอซิ่งเดี๋ยวจะเอามาโรยตอนจบนะครับผมมีเหล้าเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวจะมาตีคู่ไปกับครีมให้หอมๆนะครับผมมีเกลือแล้วก็มีน้ำตาลง่ายๆครับคุณผู้ชมมาเริ่มทำกันเลยดีกว่า โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมใช้เป็นกระทะสำหรับเครปโดยเฉพาะเลยนะครับก็คือเป็นเทฟลอนจริงๆคุณผู้ชมใช้กระทะเทฟลอนอย่างเดียวก็พอแต่อันนี้เนี่ยคุณสมบัติพิเศษของกระทะเครปก็คือเขาจะ ตื้นนะครับทำให้ความชื้นมันระเหยได้เร็วได้แป้งเครปที่เหมาะเจาะทันใจนะครับตอนนี้ผม warm จนร้อนแล้วผมเอากระดาษ เช็ดน้ำมันพืชลงไปบนแป้ง บนกระทะนะครับให้มัน ลื่นๆเล็กน้อยนะครับโอเค ให้น้ำมันเคลือบผิวกระทะไว้ นะครับนิดหน่อยครับไม่เยอะมากโอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้กระทะของผมพร้อมแล้วผมลงเลย โอเคอันนี้ต้องรีบนิดนึงนะครับเราต้องร่อนมันเลย ใช้ประมาณ2 ทัพพีคุณผู้ชมแต่คุณผู้ชมต้องเนี่ยร่อนไป นะครับต้องรีบนิดนึงเพราะว่าพอมันเกาะกันตัวกันแน่นแล้วเนี่ย มันจะสายเกินไปที่จะร่อนละทีนี้ผมรีบมาไฟอ่อน พยายามทำให้มันบางครับอันนี้ยังค่อนข้าง มันก็ไม่ถึงกับหนาแต่มันก็ไม่บางอย่างที่ควรจะเป็นนิดนึง นะครับแต่ก็ถือว่าโอเคครับอันนี้ ผมจะเร่งไฟขึ้นมาหน่อยนะครับพยายามปรับไฟให้ได้ดังใจถ้ารู้สึกว่ามันเริ่มร้อนเกินไปวิธีสังเกตว่าร้อนเกินไปคือควันมันจะเริ่มขึ้นนะครับอันนี้ผม แป้งค่อนข้างหนาผมก็เลย ทิ้งระยะเวลาให้มันค่อนข้างสุกกว่านี้นิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะเขี่ยดูซิว่ามันใช้ได้หรือยังคุณผู้ชม พอเราใช้กระทะที่เป็นเทฟลอนที่ยังสมบูรณ์อยู่คุณผู้ชมมันจะง่ายมาก เพราะว่ามันจะไม่ติดเลยนะครับน้ำมันเช็ดนิดเดียวนะครับมันก็เคลือบเทฟลอนไปด้วยในตัวทำให้มันร่อนออกมาได้ง่าย นี่คุณผู้ชมดูนะครับตรงนี้สีมันเริ่มเห็นไหมเริ่มแบบเปลี่ยนสี เริ่มสุกขึ้นทีนี้ผมจะให้เครปของผมเนี่ยมันค่อนข้างได้สีนิดนึง ผมเช็คดูก่อนว่าสีได้หรือยัง ยังไม่ได้อย่างที่ผมต้องการ ผมก็ปล่อยไว้อันนี้ผมเร่งไฟเลย ก็ปล่อยไว้อย่างนี้คุณผู้ชม ง่ายมากครับทำเครปยิ่งถ้ามีอุปกรณ์ดีๆนะฮะกระทะ เทฟลอนไม่จำเป็นต้องเป็นกระทะเครปเฉพาะก็ได้แต่ว่าขอให้เป็นเทฟลอนที่เห็นไหมครับคุณผู้ชม มันร่อนออกมาเองเลยพอความร้อนอยู่ในจุดที่เหมาะสม นะครับ โอเคคุณผู้ชมตอนนี้ผมคิดว่า เครปของผมสีน่าจะเริ่มโอเคแล้ว ผมพักเอาไว้ โอเค นี่ผมทำอันต่อไปเลยคุณผู้ชม เลื่อนมาหน่อย โอเค นะครับเราต้องพยายามร่อนครับ โอเคทีนี้ก็รอ สังเกตง่ายๆครับว่าถ้ามันกำลังจะใช้ได้เนี่ยมันจะขึ้นเป็นฟองอากาศฟู่ๆอย่างนี้นะฮะ พอนี้ผมเร่งไฟแรงแล้วมันก็เลยจะเร็วกว่ากระทะแรกนิดนึง โอเคผมหรี่ไฟแล้วพอรู้สึกว่า อันนี้จะสุกเร็วเพราะว่ากระทะร้อนมาก โอเค โอเคอันนี้สวยงามมากครับคุณผู้ชม ผม โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เครปเราเสร็จแล้วผมพักพึ่งเอาไว้เดี๋ยวเรามาเตรียมครีมกันเลย นะครับเดี๋ยวผมจะปั่น ตีวิปครีมนะครับจะวิปมันให้ขึ้นเดี๋ยวผมใช้ที่ตีแบบมือนะครับเป็นตัวช่วยของผมโอเค ตอนนี้ นี่คือผู้ช่วยของผม นะครับเดี๋ยวผมจะปั่น โอเคครับตอนนี้ผมจะปั่น วิปครีม ผมเริ่มตีวิปครีม ให้ตัวมันเริ่ม firm คือแบบมีอัดอากาศเข้าไปสักนิดนึงก่อนแล้วผมก็เริ่มใส่น้ำตาลลงไป น้ำตาลจะช่วยให้วิปครีมเนี่ย มันที่อากาศเข้าไปแล้วเนี่ยอยู่ตัว ไม่ยุบลงมานะครับ ผมจะใส่เหล้าที่เราเตรียมเอาไว้นิดนึง ให้มันมีกลิ่นหอมนะครับผมตัดด้วยเกลือเล็กน้อยไม่ให้มันหวานจนเกินไป มันจะได้มีรสกลมกล่อม โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เครปพร้อมครีมพร้อมผมเตรียมใส่ถุงบีบแล้วนะครับผมมาเตรียมแผ่นเครปอันนี้เดี๋ยวผมจะพับเสิร์ฟในรูปแบบที่เรียกว่าแฟนหรือว่าให้มันเป็นคล้ายๆพัดนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะลงไปเดี๋ยวผมโรยน้ำตาลไอซิ่งนิดนึง ลงไปก่อนนะครับผมตัก นี่ ให้มัน พอมีรสชาติ อันนี้ไม่ต้องสวยมากนะครับผมโรยให้มันไม่จืดชืดจนเกินไปคุณผู้ชมนี้ผมก็ พับ เป็นพัดเลย นี่เลยคุณผู้ชม ทีนี้อย่างที่ผมบอกว่ามันคือ เครปสตรอเบอรี่ เดี๋ยวผมจะเรียงยังไงดีให้มันสวย อย่างนี้ดีกว่า นะครับ เดี๋ยวผมจะ จัดสตรอเบอรี่เรียงลงไปแล้วก็เราจะเสิร์ฟพร้อมกับวิปครีมนะครับผม จริงๆ ผมจะลงวิปครีมก่อนคุณผู้ชม ว้าว โอเค ทีนี้ ตรงนี้ไม่เกี่ยวครับตรงนี้ผมทำลั่น <laughs> เช็ดออกคุณผู้ชม โอเคครับทีนี้เราก็ มาจัดการกับเจ้าสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่นี่ผมล้างแล้วนะครับคุณผู้ชม โอเค นี่ นี่ดีกว่า โอเค ก็ โอเคผมจะแต่ง ด้วยน้ำเชื่อมสีแดงเล็กน้อย โอเคครับ เสร็จเรียบร้อย เครปสตรอเบอรี่ของผม พร้อมรับประทานครับ